สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ3แอปหาเงินฟรีนะครับที่คุณสามารถที่จะทำได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS และก็ Android นะครับแล้วก็ถ้าคุณทำ3แอปนี้นะครับคุณก็สามารถที่จะทำรายได้อยู่ที่ครั้งละ15 ดอลลาร์ด้วยกันหรือประมาณ450 บาทนะครับโดยที่คุณไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ถอนเงินได้เช่นกันนะครับโอเคก็ถ้าใครที่อยากรู้แล้วว่ามันคือแอปอะไรบ้างก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับในวิดีโอนี้ผมก็จะมาแนะนำ3แอปหาเงินฟรีเนาะซึ่งสามารถทำได้โดยที่คุณไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะครับแล้วก็แอปนี้นะครับถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่5 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับถ้าคุณทำ3แอปนี้นะครับก็จะสามารถถอนเงินได้อยู่ที่15 ดอลลาร์ด้วยกันเนาะครั้งละเนาะแล้วก็ ถ้ามันแปลงเป็นเงินไทยก็ประมาณ450 บาทนั่นเองนะครับก็คือเราถือว่าสกุลเงินดอลลาร์นะครับก็คือตีประมาณ30 บาทของเงินไทยนั่นเองเนาะโอเคถ้าใครพร้อมกันแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์คนละ1ไลค์นะครับก็ถ้าใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแถมโบนัสอีก แอปหนึ่งนะครับที่สามารถทำได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android ด้วยเช่นกันเนาะแล้วก็แอปนี้นะผมก็คือถอนได้ครั้งละ550 บาทนั่นเองนะก็ถ้าใครพร้อมกันแล้วนะครับก็ไปรับชมกันเลยอีกครั้งเลยนะครับ สำหรับแอปแรกนะผมนะก็สามารถที่จะถอนเงินได้อยู่ที่5 ดอลลาร์จนถึง10 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับถอนเงินเข้าสู่บัญชีของ paypal นะครับผมนะสามารถที่จะทำได้บนมือถือนะครับแล้วก็เราไม่ต้องแนะนำเพื่อนก็ทำได้เช่นกันอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยนะครับแอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป poll pay นะครับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะครับก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เนาะหรือจะ กดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นอันดับที่1เนาะแล้วก็เขียนว่าโหลดแอป poll pay นะครับแล้วก็คุณก็มาดาวน์โหลดได้เนาะอันนี้เลยทุกคนเนาะก็พิมพ์ว่า poll pay มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ก็แอปของ poll pay นะครับมันก็ เปิดนะครับเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2561 นะครับแล้วก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 1 ล้านครั้งด้วยกันนะครับในส่วนของแอป poll pay นี้วิธีการสร้างรายได้จากแอป poll pay นะครับก็คือว่าเราต้องทำอะไรกันนะครับก็คือเราต้องทำการนะครับไปที่คำว่า Survey ครับก็คือเป็นการที่เราจะหารายได้หรือหาเงินด้วยการที่เราไปทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับซึ่งเราก็มาที่หน้า Survey ตรงนี้เราก็เลือกนะครับตรงที่เป็น Survey นะตรงนี้เลยเนาะกดไป1ครั้งเนาะแล้วก็จะมีแบบสอบถามให้เรามาทำนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราทำแบบสอบถามเสร็จนะครับ เราก็จะได้รับผลตอบแทนก็คือเป็นเงินดอลลาร์เลยนะครับ ไม่ใช่เป็นคะแนนเนาะมันจะให้เราเป็นเงินดอลลาร์เลยนั่นเองนะครับ พอเราสะสมเงินจนครบ 5 ดอลลาร์นะครับ เรายังไม่สามารถถอนเงินได้เนาะเราต้องสะสมให้ครบ 5.50 ดอลลาร์ เพราะว่ามันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ 0.5 ดอลลาร์หรือประมาณ 15 บาทนั่นเองนะครับ โอเค ก็แอปนี้ผมเราสามารถที่จะ แนะนำเพื่อนได้ด้วยเช่นกันเนาะสำหรับคนที่ต้องการแนะนำเพื่อนเนาะแต่ถ้าเราไม่แนะนำเพื่อนก็สามารถที่จะเล่นได้เหมือนกัน แล้วก็ถอนเงินได้เช่นกันเนาะวิธีการที่เราจะหารายได้จากการแนะนำเพื่อนก็มาที่เมนู invite นะครับ ล่างขวามือสุดเนาะอันนี้เราก็ให้ QR code ก็ได้เช่นกัน หรือจะ copy code ของเราแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เช่นกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะโอเคครับผมนะเราจะได้รับรายได้ 15% นะครับผมนะตลอดการที่เพื่อนของเรานั้นเล่นนั่นเองนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของแอปที่ 2 กันเลยนะครับ ในส่วนของแอปที่ 2 นะครับผมนะสามารถที่จะสร้างรายได้อยู่ที่ 5 ดอลลาร์นะครับจนถึง 50 ดอลลาร์หรือ 1,500 บาทเลยนะครับ ซึ่งแอปนี้นะผมนะเราสามารถถอนเงินขั้นต่ำนะครับ โดยการที่เราสะสมแต้มนั่นเองเนาะ แล้วแอปนี้มันชื่อว่าอะไรนะครับ แอปนี้มีชื่อว่า Cash App นะครับ เราสามารถจะเล่นได้ระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android ด้วยเช่นกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของแอปกันเลยดีกว่าเนาะในส่วนของแอปของ Cash App นี้ นะครับ เราสามารถที่สร้างรายได้หลายช่องทางด้วยกันเนาะเรามาที่คำว่า Offer กันนะครับ ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะหาแต้มนะแอป Cash App นี้เราต้องหาแต้มแล้วก็สะสมแต้มด้วยการ ทำแบบสอบถามด้วยการไปดาวน์โหลดแอป หรือการเช็คอินหรือการดูวิดีโอนะครับ เราก็สะสมแต้มตรงนี้แล้วก็ไปแลกเป็นเงินได้เนาะถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ดอลลาร์ต้องใช้เครดิตอยู่ที่หรือแต้มอยู่ที่ 5,000 แต้มด้วยกันนะครับ ก็วิธีแรกก็คือนะก็คือเป็นเช็คอินนะ task นะข้างบนสุดเราจะได้รับเครดิตอยู่ที่ 20 คะแนนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะกดไปเนาะ ผมกดไปแล้วก็ผมกด yes ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีวิดีโอโผล่เข้ามาเนาะเราก็ต้องดูวิดีโอตรงนี้ให้จบนะเราถึงจะได้รับแต้มนะครับอยู่ที่ประมาณ 20 แต้มด้วยกันนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมขอดูวิดีโอให้จบก่อนเลยนะครับ เมื่อผมดูวิดีโอจบไปนะครับ มันก็จะให้เรา กดคลิกกากบาทนั่นเองนะ ผมกดคลิกไปกากบาทแล้วก็ผมก็รับแต้มนะ อันนี้คือผมรับไปได้แค่ 2 แต้มด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมมาดูที่คำว่า payout นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ดูซิผมยังขาดอีกประมาณ 2,410 แต้มด้วยกันถึงจะถอนเงินได้เนาะโอเค วิธีที่ 2 ที่เราจะรับแต้มนะครับก็คือ เมนูนะที่เป็นเมนูที่มีคำว่า hot ที่มีเปลวไฟนะตรงนี้เนาะwow offer แล้วก็ awesome offer นะผมแนะนำ2เมนูนี้นะครับ เพราะว่าเป็นการทำแบบสอบถามที่ดีมากเลยทีเดียวเนาะ อันนี้คือไม่ใช่แบบสอบถามเนาะอันนี้ทุกคน Offer Wall นะครับ อันนี้เลยทุกคนที่เป็นแบบสอบถามเนาะ ของเมื่อกี้เลยเนาะของเมื่อกี้คือ Wow Offer ก็คือเป็นการที่เรานั้นไปดาวน์โหลดนะแอปต่างๆเนาะเราจะมีคะแนนอยู่ข้างหลังนะเหมือนอันนี้คือเป็นการทำแบบสอบถามนะครับ Take Survey to Earn นะครับ อันนี้เนาะถ้าเราทำผ่านนะ เราจะได้รับไปอยู่ที่ 5,000 คะแนนเลยทีเดียวสามารถถอนเงินได้เลย 5 ดอลลาร์นะครับ หรือเราจะมาเล่นที่ Awesome Offer Wall นะ อันนี้ก็จะมีแบบสอบถามอยู่ที่ 3 แบบสอบถามด้วยกันเนาะขอโทษทุกคน อันนี้ไม่ใช่แบบสอบถามนะ อันนี้คือเป็นการดาวน์โหลดแอปนะครับ เราไปดาวน์โหลดแอป 3 แอปนี้นะครับ แล้วก็ไปทำภารกิจที่เขาบอกนะ เราก็จะได้รับไปเลยประมาณ 250 แต้มด้วยกันเนาะ มันจะมีแอป Poll Pay ด้วยทุกคนนะแอป Poll Pay นี่ถ้าเราไปดาวน์โหลดไปนะ เราก็ล็อกอินไป แล้วก็เราต้องไปทำแบบสอบถามในการที่เขาว่า profile question คือตอบคำถามในส่วนโปรไฟล์ของเรา แล้วก็ complete 1 select survey แล้วก็ทำแบบสอบถามสำเร็จ 1 แบบสอบถามเราถึงจะได้รับ 250 แต้มตรงนี้เนาะ ส่วน 2 แอปก็คือ Harvest Land ตรงนี้คือเราต้องเล่นจนถึงเลเวล 15 นะครับ แล้วก็ข้างบนสุดเลยก็คือเราต้องไปเช็คอินด้วย แล้วก็ ไปทำภารกิจนะครับให้สำเร็จเนาะ ในส่วนนี้เนาะโอเค แล้วก็ต่อมาคือเป็นการดูวิดีโอนะก็คือเป็นการ watch video นะ อันนี้คือเราจะรับแต้มอยู่ที่ 2 คะแนนด้วยกันต่อครั้งนั่นเองเนาะโอเคนะ อันนี้คือเป็นแอปที่ 2 กันนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของแอปที่ 3 กันนะครับ และในส่วนของแอปที่ 3 ในวันนี้นะครับผมนะสามารถถอนเงินได้อยู่ที่ 5 ดอลลาร์ 10 ดอลลาร์ 25 ดอลลาร์ 50 ดอลลาร์ 100 ดอลลาร์ 200 ดอลลาร์ แล้วก็ 500 ดอลลาร์ด้วยกัน หรือจะเท่ากับเงินไทยอยู่ที่ 15,000 บาทเลยทุกคน โอ้โห โคตรเยอะเลยทุกคนเนาะ ก็เราต้องแลกอยู่ที่ 300,000 คะแนนด้วยเนาะ ก็ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ดอลลาร์ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 3,000 คะแนนผมก็สามารถจะถอนเงินได้เลย แต่ว่าผมขอสะสมเงินก่อนเลยแล้วกันในส่วนของแอปนี้เนาะ วิธีการที่เราจะเล่นแอปนี้นะ เราต้องไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อน ซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าอะไรนะ แอปนี้มีชื่อว่า Future Point นะครับ เราสามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ iOS แล้วก็ Android แล้วก็สามารถที่จะเล่นได้บนคอมพิวเตอร์นะไม่ว่าจะเป็น MacBook นะหรือPC นะ PC Notebook ของ Windows ก็สามารถจะเล่นได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของแอปกันเนาะแอปนี้นะครับก็สามารถที่สร้างรายได้ด้วยการที่เรานั้นไปกดที่คำว่า earn เนาะเมนู earn ตรงนี้นะครับก็คือเมนูการสร้างรายได้นั่นเองนะหนึ่งจากการที่เราเล่นนะครับก็คือเล่นเกม New Play and Earn นะ2นะครับก็คือจากการที่เรานั้นไปอะไรสักอย่างนี้ New Feature อันนี้คือต้องทำในเว็บไซต์นะครับต้องทำในคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็อันนี้คือในส่วนของ Contrast อะไรสักอย่าง อันนี้คือจากการที่เราแนะนำเพื่อนเนาะแล้วก็ไป follow ต่างๆนะครับ แต่ว่าที่ผมจะมาแนะนำที่สุดก็คือการทำ survey นะ เพราะว่าการทำแบบสอบถามคือจะมีคะแนนเยอะมากทุกคนเนาะแล้วก็แบบสอบถามก็มี 5 นาที 10 นาที 20 นาทีด้วยกันนะครับ เหมือนอันนี้คือ Profit อันนี้นะก็คือ 3,000 earn ก็คือว่าถ้าเราทำแบบสอบถามนี้ผ่านนะ เราสามารถถอนเงินได้เลยนะครับผมนะ เพราะว่าเราจะรับอยู่ที่ 3,000 คะแนน หรือจะเท่ากับ 5 ดอลลาร์ด้วยกันนั่นเองนะครับ ซึ่งเขากำหนดว่าถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่ 5 ดอลลาร์นั่นเองเนาะ แล้วก็เราสามารถที่จะเล่นเกมได้คือ Play and Earn นะ เราสามารถที่จะทำรายได้อยู่ที่ 10,000 คะแนนขึ้นไปนั่นเองนะครับ แล้วก็ Offer Toro นะเราก็สามารถที่จะไปทำได้ อันนี้คือเราก็จะได้รับอยู่ที่ 3,000 คะแนนด้วยกันเนาะ ผมกดที่ Offer Toro นะครับ แล้วก็เขาจะให้เปิดตรงนี้ โอเค เดี๋ยวผมไม่เปิดดีกว่าเนาะ แล้วก็จะมีการหารายได้จากการที่เรา watch วิดีโอก็คือเป็นการที่เราหา เหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญจากการที่เราดูวิดีโอเนาะ ผมกดดูวิดีโอไปแล้วก็จะมีวิดีโอโผล่เข้ามานะครับ แล้วก็เราก็ต้องดูวิดีโอให้จบนะ เราถึงจะได้รับเหรียญนั่นเองนะครับ ซึ่งเหรียญตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอหยุดก่อนเนาะ ซึ่งเหรียญที่เราได้รับมาจากการที่เราดูวิดีโอไป 1 ครั้งจะได้รับอยู่ที่ 1 เหรียญแล้วก็มานำใช้ในส่วนของเมนูที่มีคำว่า win ตรงนี้นะครับ เพื่อมากด scratch แล้วก็มาลุ้น รับเหรียญนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนาะโอเคครับผมนะก็ในส่วนของเมนูที่ผมแนะนำที่สุดก็คือเมนู Earn แล้วก็เราก็มาทำแบบสอบถามตรงนี้นะครับ ก็จะมีแบบสอบถามมากมายให้เราเลือกใช้นั่นเองเนาะแอปนี้ผมแนะนำเลยทุกคนนะ เพราะว่าคุณจะสามารถที่จะทำเงินได้เยอะมากทุกคนนะ สูงสุดอยู่ที่ 50,000 ไอ้ไม่ใช่ 15,000 บาททุกคนขออภัยเนาะแล้วก็ถ้าใครไม่สะดวกที่จะถอนเงินผ่าน paypal หรือจะถอนเงินเข้าวีซ่าก็ได้เหมือนกันกดที่วีซ่าไปแล้วก็เลือกเหมือนกันเนาะซึ่งวีซ่าเขากำหนดแค่เราถอนเงินสูงสุดอยู่ที่แค่ 250 ดอลลาร์นะหรือประมาณ7,500 บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 150,000 คะแนนด้วยกันนะครับโอเค เดี๋ยวผมก็มีนะในส่วนของการแนะนำเพื่อนด้วยนะถ้าใครแนะนำเพื่อนก็กดตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะกดแชร์ได้เลยแล้วก็ใส่โค้ดแนะนำเพื่อนได้เหมือนกันเนาะโอเคเดี๋ยววิดีโอสุดท้ายนี้ก็คือเป็นวิดีโอโบนัสที่ผมจะแจกให้ทุกคนก็คือเป็นแอปนะที่เราสามารถทำเงินได้ 550 บาทต่อครั้งในการที่เราจะแลกเงินนั่นเองเนาะซึ่งเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อเลยนะครับ ซึ่งแอปสุดท้ายในวันนี้นะครับเราสามารถทำเงินได้อยู่ที่ 550 บาทนะครับผมนะอันนี้เลยทุกคนนะใช้คะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนด้วยกันนะครับซึ่งผมตอนนี้ก็มีคะแนนอยู่ที่ 5,000 คะแนนแล้วนั่นเองเนาะซึ่งแอปนี้มีชื่อว่าอะไรก็คือแอปนี้มีชื่อว่าแอป yougov นั่นเองนะแอป yougov สามารถที่เล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android iOS แล้วก็สามารถที่จะทำได้บนคอมพิวเตอร์ PC โน้ตบุ๊กต่างๆก็ได้เช่นกันนะครับ สิ่งสำคัญก็คือนะแอป yougov นี้ก็คือเป็นแอปในการที่เราจะหารายได้ด้วยการที่เรานั้นทำแบบสอบถามนั่นเองนะเหมือนของผมตอนนี้ผมเล่นในสมาร์ทโฟนที่เป็น Android เนาะมันจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกันเนาะส่วนแรกที่เป็นสีชมพูก็คือส่วนของการถอนเงินนะครับส่วนที่ 2 ก็คือในส่วนของการหาคะแนนนั่นเองเนาะคือเป็นการทำแบบสอบถามนั่นเองนะครับอันนี้ถ้าผมต้องการทำผมก็กดเลือกเริ่มตอนนี้เลยนะซึ่งตอนนี้ผมขออนุญาตที่จะไม่ทำเพราะว่ามันมีข้อมูลบางส่วนที่ไม่สามารถที่จะเผยแพร่ได้นั่นเองนะครับโอเคในส่วนของรางวัลตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 1,620 คะแนนด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมกดที่แลกรางวัลนะครับ แล้วก็เราสามารถจะแลกได้เข้าสู่นะของ AirAsia ก็ได้เหมือนกัน หรือจะเติมเงินโทรศัพท์ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะบริจาคให้กับมูลนิธิของ UNICEF ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือจะถอนเงินให้ตัวเองก็ได้เช่นกันนั่นเองนะครับ โอเค ก็สำหรับโบนัสท้ายคลิปก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ ถ้าใครคิดว่ามันดีก็ฝากกดแชร์ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าใครมีคอมเมนต์ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ขอบคุณครับที่รับชมกันนะครับ